บ่อเลี้ยงปลาปลาดุก อันนี้ปลาดุก บิ๊กบิ๊กวี นี่อาหารปลาดุกครับ ถ้าพูดถึง หนอนเนี่ย ระหว่างปลากับไก่เนี่ยไก่ชอบมากกว่า ถ้าพูดถึงหนอนนะ
โอ้มาแลไก่กับบดบดหน้าบด
ไก่มันจะชอบหนอนมากกว่า แต่ถ้าเป็นไส้เดือนเนี่ย ปลาเนี่ยจะชอบไส้เดือนมากกว่าหนอน ไก่เนี่ย ชอบหนอนมากกว่าไส้เดือน เพราะว่าของเรามีทั้ง ทั้งหนอนทั้งไส้เดือนเลย แต่ว่ามันก็กินแหละ
กินก็นำของกาฝามา
มันก็มันก็กินนั่นแหละ มันก็กินอยู่นั่นแหละ
ระวัง
แต่ถ้าพูดถึงว่าความชอบอ่ะ
ที่
ถ้าไส้เดือนลงไปนี่ลิบเลยวิบยังยังยังไวเลย
คนละอย่าง
นี่เหมือนกันหนอนเนี่ยถ้าไก่เนี่ยก็ยังไวเลย อันนี้เดี๋ยวเราลองเราไปให้ไก่ต่อดีกว่า มาดูไก่กินหนอนกัน มาดูไก่กินหนอนกัน มา นี่แมลงวันลาย ข้างหน้านี้คือไก่ ไก่ชน อ้าวกิน
มันฉลายมันจึงไม่กล้าต้องว่าเมื่อกี้นี้
ไอ้ที่มันไม่กล้านี่คนไม่อยู่ใกล้หรอก
ใช่
แต่ถามว่ากินไหมของโปรดเขาละครับ อ่ะ
ห้าตัวใช่ไหม
เอามานี่ไป ห้าตัวมาเอากันตรงนี้